สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีเส้นทางของเดอะซันความสำเร็จความสมหวังความรุ่งเรืองการพ้นจากปัญหาสถานการณ์วิกฤตและก็มีอำนาจชื่อเสียงมีบารมีมีการงานมีการเงินที่ดีมากๆอยู่ในวงจรชีวิตของท่านแต่อย่างไรก็ตามนะครับอาจจะมีปัญหาอาจจะมีจุดที่ต้องแก้ไขและก็สิ่งที่ควรระวังอยู่ด้วยรายละเอียดต่างๆของดวงชาววันจันทร์จะเป็นอย่างไรไปดูกันได้ในคลิปนี้ครับ สวัสดีครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับคลิปนี้จะเป็นการพยากรณ์ดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดหรือว่าไม่ถูกต้องกับชีวิตของท่านก็มีไม่น้อยเหมือนกันนะครับ ท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ฮักดูหรือไม่ก็จากหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับ เอาละครับทีนี้เราก็จะมาดูกันว่าดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า จะเป็นอย่างไรบ้างเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของชีวิตจะเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับ เรามาเริ่มต้นจากเรื่องที่หนึ่ง คือเรื่องของการงานแนวทางการงานชีวิตของคนที่เกิดในวันจันทร์จะเป็นอย่างไรเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งในส่วนนี้กันนะครับเป็นเจ็ดถ้วยนะครับเจ็ดถ้วยคือเรื่องของความคิดความใฝ่ฝันจินตนาการนะครับบางครั้งพี่น้องชาววันจันทร์อาจจะเป็นคนที่คิดเยอะคิดมากหรือว่ามีเหตุให้ต้องคิดมากๆสับสนตัดสินใจปัญหาต่างๆยังไม่ถูกเราเปิดมาด้วยคำว่าอุปสรรคคือความคิดเยอะเจอปัญหาแล้วก็คิดวนเวียนซ้ำซากอยู่ในจุดใดจุดหนึ่งอยู่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่อาจจะสร้างความสับสนและก็ความไม่ลงตัวในวงจรของการงานด้วยก็มีอาจ มีส่วนที่จะเป็นไปได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นห้าดาบนี่ก็เป็นจุดที่ควรระวัง นะครับเรายังไม่ได้พูดถึงว่าการงานจะเป็นอย่างไรเลยนะครับงานมาเจอปัญหาก่อนมาว่าเรื่องอุปสรรคก่อนห้าดาบคือ การที่จะทำงาน เราอาจจะเจอปัญหาเจออุปสรรคจากคนที่มาสร้างความเสียหายให้กับเราไม่ว่าจะเป็นการงานดิสเครดิตตรงนั้นตรงนี้ทำให้เสียชื่อเสียงทำให้พลาดโอกาสต่างๆด้วยนะครับอันนี้ก็ป้องกันไว้ก่อนดีกว่านะครับทำงานอะไรก็ตามขอให้ใช้เหตุผลอย่าใช้แต่อารมณ์อย่าตัดสินใจด้วยคำว่าใจร้อนนะครับเพราะว่ามันอาจจะเกิดปัญหาด้วยนะครับรวมทั้งต้องรับมือกับคนที่เข้ามาสร้างปัญหาให้ด้วยเหตุและผลและด้วยความมั่นคงมั่นคงของจิตใจนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับส่วนที่สามครับเป็น เจ็ดดาบนะครับก็ยังวนเวียนอยู่ในเรื่องของปัญหาและอุปสรรคด้วยนะครับอาจจะเจอปัญหาคนอื่นที่สร้างให้นะครับเกิดความท้อแท้เกิดความหวั่นไหวเกิดความ รู้สึกว่ามันผิดพลาดแล้วก็หมดกำลังใจด้วยก็เป็นไปได้นะครับอันนี้เป็นภาพในเบื้องต้นของการงานที่พูดถึงปัญหาที่พูดถึงสิ่งที่พี่น้องชาววันจันทร์ควรระมัดระวังไว้ก่อนนะครับละเอียดทิศทางแนวทางต่างๆเรามาดูในหัวข้อต่อไปประเด็นต่อไปนะครับ ต่อมาเราจะมาดูเรื่องที่สองคือเรื่องของการเงินนะครับแนวทางการเงินจะเป็นอย่างไรเรามาดูกันครับเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นอัศวิน เหรียญนะครับอัศวินเหรียญคือการเงินที่ดีขึ้นคนที่รอคอยเงินนะครับพี่น้องชาววันจันทร์ครับท่านมีโอกาสที่จะได้รับเงินอาจจะเป็นก้อนที่น่าพอใจอยู่นะครับไม่ว่าจากผลกำไรตรงนั้นตรงนี้หรือว่าเงินที่เรารอคอยมานานๆนะครับมีช่วงเวลาที่ดีที่ท่านจะได้รับเงินจำนวนนั้นเข้ามานะครับอ่าอันนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีเริ่มมีเงินหมุนเข้ามาแล้วนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองเป็นเจ็ดเหรียญนี่ก็เช่นเดียวกันนะครับยังเป็นเรื่องของการเงินมีการวางแผนมีการจัดการมีรายรับมีรายจ่ายที่พี่น้องชาววันจันทร์ต้องจัดการไม่ว่าจะเป็นการลงทุนการแก้ไขปัญหาต่างๆเหล่านี้ก็อยู่ในแผนงานที่ชาววันจันทร์ควรจะมีเพื่อ การเงินของท่านจะได้มีความมั่นคงต่อไปนะครับไม่ใช่ได้มาแล้วก็จ่ายไปหมดโดยที่เราไม่มีแผนงานอะไรรองรับเราไม่มีความละเอียดรอบคอบในเรื่องของการเงินก็จะส่งผลเสียได้เหมือนกันนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับมาดูว่าเป็นอะไรเป็นแปดไม้เท้านะครับแปดไม้เท้าคือเรื่องของโอกาสทางด้านของการงานด้วยนะครับเมื่อสักครู่เราพูดถึงการงานว่ามีแต่อุปสรรคทีนี้มาส่วนที่เป็นโอกาส งานของชาววันจันทร์มีโอกาสที่จะขยายงานพัฒนาให้เติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงไม่ว่างานประจำที่ทำอยู่แล้วก็ขยายได้พัฒนาได้ให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นรวมทั้งงานใหม่ๆที่จะหมุนเข้ามาด้วยนะครับและมี ส่วนที่เชื่อมโยงไปถึงโอกาสที่ชาววันจันทร์จะได้อสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับนอกเหนือจากทรัพย์สินรายได้ต่างๆแล้วยังมีโอกาสเกี่ยวกับอสังหาริมทรัพย์ไม่ว่าจะเป็นบ้านเป็นที่ดิน เหล่านี้นะครับก็จะมีโอกาสในช่วงเดือนพฤศจิกายนนะครับบางคนก็จะมีโอกาสในการที่จะปรับปรุงที่อยู่ที่อาศัยบ้านเรือนให้สวยงามขึ้นมาให้มีคุณค่าขึ้นมาด้วยในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับคือเรื่องของความรักครอบครัวของคนที่เกิดในวันจันทร์จะเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นนะครับเป็น Temperance Temperance คือการเปลี่ยนแปลงการรอคอยความรัก ของคนที่เกิดในวันจันทร์มีโอกาสที่จะสมหวังนะครับใครที่รอคอยความรักอยู่แบบค่อยเป็นค่อยไปเรียนรู้พัฒนาความรักให้เกิดขึ้นมาแล้วก็จะมีโอกาสของคำว่าสมหวังนะครับอันนี้คนรักของท่านอาจจะอยู่ห่างไกลกันในช่วงก่อนหน้านี้เดือนพฤศจิกายนก็เป็นเดือนที่ดีในเรื่องของความรักนะครับประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นราชาถ้วยนี่ก็มีโอกาสที่จะได้พึ่งพาผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เป็นสะพานของความรักเป็นคนที่คอยให้คำแนะนำเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวและความรักได้ดีเป็นการสร้างบรรยากาศเป็นการหาโอกาสขอคำแนะนำหรือว่าจะมีกิจกรรมที่เชื่อมโยงไปถึงผู้ใหญ่ในครอบครัวคนที่เราเคารพนับถือด้วยนะครับเพื่อเป็นส่วนของความสัมพันธ์ที่ดีในเรื่องของความรักและครอบครัวด้วยนะครับ ประการต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามเป็นเด็กถือเหรียญนะครับนี่ก็เป็นเรื่องของการดูแลซึ่งกันและกันนะครับสำหรับคนที่มีลูกมีหลานมีบริวาร ก็จะเติมเต็มเข้ามาในช่วงเดือนนี้ด้วยนะครับภาพรวมของความรักคือความสมหวังการที่เราจะได้พัฒนาความรักให้เติบโตต่อไปด้วยความมั่นคงเข้าใจซึ่งกันและกันไม่ว่าจะเรื่องของผู้ใหญ่เรื่องลูกหลานบริวารก็จะมีส่วนในการที่จะส่งให้ครอบครัวความรักของคนที่เกิดในวันจันทร์มีคุณค่ามากขึ้นนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนของทิศทางแนวทางการแก้ไขปัญหาอุปสรรคของคนที่เกิดในวันจันทร์ว่าเป็นอย่างไรเรามาเริ่มต้นจากทาโร่ใบที่หนึ่งนะครับเป็นราชินี เหรียญนะครับราชินีเหรียญคือเรื่องของการเงินที่มีความสมบูรณ์ความมั่นคงขึ้นและก็มีเรื่องของความรักที่เติมเต็มเข้ามาด้วยนะครับความรักดีความ มั่นคงในเรื่องของการเงินดีมากๆนะครับสุภาพสตรีชาววันจันทร์โดดเด่นขึ้นมาในช่วงเวลานี้นะครับมีความมั่นคงในเรื่องของความรักและมีความมั่นคงของเรื่องการ เงินด้วยนะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สองนะครับเป็นราชินีไม้เท้านี่ก็เช่นเดียวกันนะครับเป็นความมั่นคงขึ้นมาในเรื่องของการงานไม่ว่าจะเป็นงานส่วนตัวงานประจำงานจรงานฟรีแลนซ์นะครับก็ยังมีการที่จะพัฒนาให้เกิดความมั่นคงต่อไปได้นะครับ ต่อมาเราจะมาดูส่วนที่สามนะครับเป็น The Sun นะครับ The Sun คือดวงของคนที่จะประสบความสำเร็จ คนที่ผ่านพ้นปัญหาผ่านพ้นสถานการณ์วิกฤตมีหน้าที่มีตำแหน่งมีความใหญ่โตขึ้น มีอำนาจมีวาสนาบารมีมีชื่อเสียงเกียรติยศเข้ามาพร้อมทุกอย่างงานดีเงินดีชีวิตดีมีอำนาจมีบารมีมีชื่อเสียงเติมเต็มเข้ามาในช่วงนี้สำหรับคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับ ทีนี้เรายังมีไพ่ทาโร่ใบที่สิบสามเพื่อเป็นการประกอบคำพยากรณ์สำหรับพี่น้องชาววันจันทร์นะครับเป็นอย่างไรมาดูกันนะครับเป็นสามเหรียญนะครับสามเหรียญคือเรื่องของดวงที่เกี่ยวกับโชคลาภโอกาสนะครับมีเซนส์มีสัญชาตญาณมีงานเข้ามาตลอดและมีรายได้เข้ามาตลอดและก็รู้ด้วยว่าจะทำอย่างไรจึงจะมีรายได้เข้ามานะครับเป็นช่วงเวลาของความสมบูรณ์ไม่ว่าจะเป็นงานเป็นการเงินเป็นความรักและยังมีดวงดีๆมีโชคลาภเกี่ยวกับเรื่องของการเงินการงานด้วยนะครับ สรุปดวงของคนที่เกิดในวันจันทร์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า การงานของท่านมีโอกาสที่จะเติบโตขึ้นมีโอกาสที่จะขยายงานสร้างงานใหม่ๆเข้ามาไม่ว่าจะเป็นงานประจำงานส่วนตัวงานฟรีแลนซ์ผู้ใหญ่ให้การสนับสนุนให้โอกาสต่างๆตามมาด้วยนะครับแต่อย่างไรก็ตามจุดของการงานก็มีส่วนที่ควรระวังนะครับเรื่องของคนที่จะเข้ามาสร้างปัญหาให้ไม่ว่าจะทำให้เสียหายทรัพย์สินเสียหายโอกาสต่างๆผิดพลาดตรงนั้นตรงนี้รวมทั้งอาจจะทำให้เราเกิดความเบื่อหน่ายเกิดความท้อแท้หมดกำลังใจ ซึ่งก็เป็นแนวทางที่พี่น้องชาววันจันทร์ต้องระมัดระวังป้องกันไว้ก่อนด้วยนะครับเส้นทางของการเงินอยู่ในช่วงเวลาที่ดีมากๆที่พี่น้องชาววันจันทร์มีโอกาสที่จะได้รับเงินเข้ามาเยอะๆผลประกอบการกำไรตรงนั้นตรงนี้หรือว่าคนที่รอคอยเงินก้อนสักก้อนหนึ่งอยู่ท่านมีโอกาสที่จะได้รับเข้ามาในช่วงนี้นะครับมีเงินเข้ามามากมายมีกำไรมีความมั่นคงและร่ำรวยต่อไปรวมทั้งมีโอกาสที่จะได้บรรดาอสังหาริมทรัพย์ด้วยนะครับหรือไม่ก็อาจจะมีการตกแต่งปรับปรุงบ้านที่อยู่อาศัยให้เกิดความมั่นคงสวยงามมีคุณค่าต่อไปในอนาคตด้วยนะครับ ส่วนเรื่องของความรักก็มีโอกาสดีที่จะสมหวังนะครับความรักจะเข้าใจซึ่งกันและกันคนที่รอคอยความรักอยู่ก็มีโอกาสจะสมหวังนะครับจะเป็นครอบครัวที่อบอุ่นเข้าใจมีพ่อแม่ลูกหลานบริวารเข้ามาพร้อมนะครับเติมเต็มสิ่งที่เป็นคุณค่าเป็นความหมายของความรักและครอบครัวได้ดีมากๆนะครับส่วนทิศทางแนวทางของคนที่เกิดในวันจันทร์นะครับคือผ่านพ้นปัญหาได้แก้ไขปัญหาได้พลิกวิกฤตเป็นโอกาสทองได้และก็จะมีชื่อเสียงมีโอกาสใหม่ๆเข้ามาตลอดมีความสำเร็จมีดวงดีๆเกี่ยวกับเรื่องของรายได้มีดวงดีๆเกี่ยวกับเรื่องของทรัพย์สินต่างๆด้วยนะครับนี่เป็นส่วนที่จะเติมเต็มเข้ามาเพื่อให้ท่านได้รับความสำเร็จเกิดความมั่นคงมีบารมีมีชื่อเสียงมีเกียรติยศเข้ามาด้วยนะครับพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ครับ เอาละครับวันนี้หมอฮักก็พยากรณ์ดวงของพี่น้องที่เกิดในวันจันทร์ในช่วงเดือนพฤศจิกายนพุทธศักราช สองพันห้า ร้อยหกสิบห้า มาครบทั้งเรื่องของการงานการเงินความรักปัญหาอุปสรรคหรือว่าแนวทางทิศทางของการแก้ไขนะครับเป็นการพยากรณ์ดวงในวงกว้างๆไม่ได้จำเพาะเจาะจงว่าเป็นดวงท่านผู้ใดผู้หนึ่งโดยเฉพาะโอกาสที่จะผิดพลาดไปจากชีวิตของท่านก็มีเหมือนกันนะครับท่านที่เข้ามาดูก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการดูควบคู่กันไปด้วยขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาดูและยังช่วยกรุณากดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับหมอฮักนะครับสำหรับท่านที่ต้องการดูดวงเป็นการส่วนตัวก็แอดไลน์เข้ามาจาก ไอ ดี ไลน์ฮักดูหรือไม่ก็จากหมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง หก เก้า เจ็ด หนึ่ง หก สี่ ห้า นะครับเอาละครับวันนี้ขอลาไปก่อนขอให้ชาววันจันทร์ทุกคนจงได้รับแต่สิ่งที่ดีๆมีความสำเร็จมีความสมหวังมีความมั่นคงในเรื่องของการงานการเงินและความรักและก็ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ